เออไอตอนกูเข้าเกมมาแล้วเว้ยไอสิ่งแรกที่แบบกูเห็นใช่ปะโทรศัพท์โทรมาเนาะไอหันไปทางซ้ายเว้ยแม่งเขียนว่าดิงแอนดาลูเชียนไอ้เหี้ยกูอยากอ่านจริงนะเว้ยมันคืออะไรอ่ะกูชอบจักรวาล .jpeg ว่ะ
แล้วให้เป็นจักรวาลดอทอะไรวะ PNG
PNG กูปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงกดเปิด
เปิดที่ปุ่มเปิดเนี่ย
<laughs>
ไปนอนไปเที่ยว
จะไม่พาคุณไปฝันแปลก
<laughs>
ๆสวัสดีอาเครอน
ก็เหี้ยอะไรสัตว์
バナバナ
นี่ไม่ใช่อาเคดอน
バナバナ。
What the fuck
そして3 日前にチェックインされた神様、計6名様のお部屋ですね。
เดี๋ยวปอมเช็คอินเมื่อ3 วันก่อน
ส่วนที่รัก
อ๋อใช่มันต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนมันอยู่นี่
誰？
เจ้าของห้องไงเฮ้ยไม่รู้จักกูได้ยังไง
เออฉันคือคนใหญ่คนโตอ่ะเออ
悪いけど他の道を通ってちょうだい。
เอ้ย 5%ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย
เออดูต่างจากที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้เมื่อเผชิญหน้ากับความกระตือรือร้นมันไม่ยอมที่จะเปิดใจให้แต่กลับปิดล็อกตัวเองแทนคุณได้ถึงประตูบนถนนของมันที่เปิดไม่ได้ตอนนั้น
มิมิก ถนนหนึ่งในพานาโกนี That is from
เย้เดฟเกมนี้แม่งอย่างชอบเลยว่ะไปเอ้า
宴の星、やはり抜かりがないな。致し方ない。ベッドを借りるか。ごめん。
ไม่นะเดี๋ยวไฟเห็น
ไอ้เหี้ยแล้วนอนข้างกันอย่างเหี้ยนะ
楽園を創造。
What
楽園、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 楽園。
เฮ้ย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 
バナナの木でいっぱいの島。バナナモンキーのパラダイス。バナナを食べて眠りましょう。毎日ハッピー悩みなし。バナナモンキーは最高。毎日気分は上々。
ไม่รู้ค้างไปแล้ว
What the
さっき
<laughs>
何か変なものを見たような。学校っぽくはないけど、
ดูยังไงก็ไม่ใช่
どこかで見たような形。
ไม่เห็นเหมือนเลยเฮีย
それに、あれは何？
นี่คืออาจารย์ของ Paper Phone สินะ What ยังจำได้ไหมเพลงประกอบมันร้องยังไง <laughs> น่ามันไม่เป็นต่อ
バナナナナナバナナバナ
โอ
เดี๋ยวทำนองได้ไหม
้ยเหี้ยเริ่มเข้าหัวกูแล้วไอ้สัสไอ้เหี้ยกูเป็น summoner ไอ้สัส summon ลิง <laughs> บาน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 า โอ้โหไอ้เหี้ย choice มึงนี่แบบเอาที่สามตัวมันสวย
バナナ。天に増します大嵐の神よ。
What
Yo, yo, yo。星の下、悪の住みか。無力な者がもがく今。涙の芸術文字なき忍法。夜の帳に溶け込む人形。乱戦の中で悪党制裁。夜明けの前に花火満開。Yo, yo、両羅人形。AKA ランハここ参上。
<laughs>
あいたー。ここには邪推だけではなく暗器も飛び交っているというのか。
ไม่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 ในกระป๋องมึงไอ้เหี้ย What
そんなバカな。
ทำไมวะ เออมันพูดว่าอะไรไอ้เหี้ยตอบกูด้วย เออ
言葉が通じないだと。
ฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันเลย
แล้ว มึงจะตกใจทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเกาหัวไอ้สัตว์เลยวะเนี่ยนี่คือหกประสบการณ์6 ชั่วโมงกูเหรอ ไอ้เหี้ยเคิร์มไอ้สัตว์เคิร์มไอ้เหี้ย
เนียวดาวบีดไอ้เหี้ย
まただ。
แท็กไมเบรกไอ้สัตว์
気をつけろ。
เดี๋ยวนะลิงเป็นศัตรูเหรอ นี่ไม่ใช่ลิงไอ้เหี้ย
น่ะ ความกิ้งลิงกับหมา
คำกิ้งลิงกับอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยบอกอายุสัตว์
危険なリズムね。無情無類にして無慈悲に
นินจาชั่วร้ายบัญชาการบัญชาวานอน
お猿忍者さ。
หอ หอ หอ
別れの時だな。さらばだ。また会おう。
เดระบด ไก่ปู
กูควรทำยังไงกับข้อมูลนี้ดีวะปฏิทินนินจาที่ปี56ด้วยมึง
忍道に入って間もない娘よ。
ควรแค่จำไว้
心より感謝する、
แล้วพระจันทร์มันเหี้ยวะนะไอ้สัส
マスタークチャ。
暮らしよ。
มึงสังเกตอยู่ใช่ปะ
さすがはマスタークチャ。
มึงเห็นตรงกลางจอบนใช่ปะ
なんと流暢な忍びマントラだろうか。
เห็นดิกูก็ทักอยู่ไอ้สัส
ふむ。
กูแค่เมินมันไปเฉย
拙者は修行に励み、
มันคือผู้บัญชาวานอนไง
いつか必ず両乱人形になってみせよう。ダンス部部員募集中。
มีไอ้โปสเตอร์ We Want You นี่แม่ง
見学や 体験入部もできますよ。
นิยมนะค่ายเกมนี้เขาชอบมาทำไอ้สัส
なんで遅くなったの？
ใช่
もしかし て
We need you
また誰かと エディオンパークで遊んでた？
We want you สวนเงินทองอ่ะ
บาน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 า มันดอนหูกับกูไอ้เหี้ย
もしかしてあんたが言ってる猿ってあの
แล้ว ไอตัวข้างๆเนี่ย
เออ
子たちのこと？
ฉันยังฝันไม่มึงฝันอยู่แล้วเว้ย
มันฝันตั้งแต่ลงอ่างแล้ว
มึงเออมึงใช่ใช่ใช่ ใช่ อย่าบอกนะไอ้พวกเนี้ยเออไอ้พวกเนี้ยไหนไอ้เหี้ย
やっぱりバナーネモンキーのことだったんだね。
ลากสมาชิกใหม่บานาน่ามาสองคน มิดดักแฟนบานาน่าโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวนะจะมีอีโมจิใหม่ขึ้นมาเหรอ มาเข้าร่วมลัทธิ มีอะไรอีกเปล่า
มันน่าจะเป็นชุดนักศึกษา
เดี๋ยวมึงใครอ่ะ ผู้ช่วยบานาน่า 416
ผู้ช่วยบรรณาจารย์ บรรณาจารย์
อ๋อบรรณาจารย์ไอ้เหี้ย
ハロー、新入生さんたち、こんにちは。学長先生に会いに行こう。
อธิการบดีอ่ะปะไปดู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 ใครวะ
そんなことあるの？学長先生が。
皆さん、はじめまして。いや、はじめましばなと言うべきか。
What ทำ
どういうこと？
Why
<laughs> それほどでも。ん？
演者たち、静かに。諸君、静かに。
นักแสดง
席についてくれ。録画録音は控えるように。
เขียนชื่อ ไอ้เหี้ยปิดได้ด้วย
Are you ready? 映画が間もなく上映される。
วางพล็อตได้น่าเบื่อวะ
取り方を変えよう。ファミリーの演者、君はもう退場して結構だ。
<laughs>
復元試験で最も重要な部分なのですよ。
What
は？
<laughs> เอ้ยกูชอบมันว่ะไอ้สัตว์
ミス・スチナ。
ทำไมมันอยู่ทุกที่เลยวะ
ปกตินี่
หมายความว่าไงอะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
<laughs> ตำนานเมืองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้สัตว์ พอดับไฟแล้วหุ่นก็จะเดินไปรอบๆมาหา เหม็นหน้าเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันกลับมาคุยกับกูนะไอ้ตัวเมื่อกี้
やあ、オーディションへようこそ。
อ้าวจำชื่อได้ด้วย
これから行うのは、いくつかの質問に答えてもらうだけの簡単なオーディション。
ตอบคำถามไม่กี่ข้อคุ้นๆจังวะ
素晴らしい。
ทำไมเรายิ้มมุมปากไวะไอ้สัตว์
君はまさに生まれながらの演者だ。
<laughs> ผมมันแน่อยู่แล้ว
<laughs> 君は自信があるのだな。
แนะนำตัวเองเหรอ อัศวินเบสบอลแห่งกาแล็กซี่หรือนินจาไม้เบสบอลนั่นเอง
試験官に向かって冗談を言うのか。
หน้าหนาทนทายาทไม่กลัวตาย น่าจะหน้าหนาวอ่ะ
素晴らしい。堂々と構えるのはステージに上がるための必須条件だ。カメラマン、
กำกับบทก็เป็น
スクリプター、編集者、
ตัดต่อก็ดีไอ้กบเฮี้ยเนี่ยนะ
どんな役目でも果たしてくれる上に、演者を見る目も私より優れている。
กบคัดสรรปะนี่ เฮ้ยเหี้ย
聞いたか？
ก็ไม่ได้ว่าเสียวจะเป็นอย่างนั้นนะเหี้ย
彼女の質問はなかなか鋭い。さあ、答えを言ってみてくれ。
มึงถามว่าอะไรอ่ะ ไม่เห็นพูดเหี้ยเออ
カメラはセリフに代わって全てを伝える。
อ่า
มีฮิมิโกะกับวิวช่วยกันเขียนนะ
ยังไม่เจอ
そうか、それもいいだろう。テーマを明確に定めないことで、
ทีมที่เปิดกว้างจะนำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น
より多くのアイデアが得られるだろうからな。カット！ほとんどの回答がユーモアにあふれ、カメラに注目されているスターのようだな。それにセレモニーオーディションを勝ち抜いた経験も加え考慮した結果、
ดนตรีประสานเหรอ มึงได้อันนี้ปะ
君に最も適しているのは？
กูได้มันมั่งคั่ง
มีไม่พอใจด้วยเหรอ
พอกูค่อนข้างจะกูจะตอบตรงไปตรงมามั้งมันเลยได้สาระมั่งคั่ง
それはよかった。
それじゃあデザインはあんたがして、作るのは炭鉱にやってもらおう。
美月は何をするんだ？
うちはもちろん味見担当。二人とも頑張ってね。
<laughs> นางแม่ง
まずは。
อ่ะซอสพริกแล้วกัน
それで本当に大丈夫か？
เออแน่ใจดิเอออย่าสงสัยการตัดสินใจของเชฟใหญ่สิวะตาถึง
わかった。
<laughs> ไอ้เหี้ย
これでバナナパイのデザインができました。
เสียงมันเบาไอ้เหี้ย อร่อยแน่นอนนะเหี้ยเชื่อกู
ไม่เป็นไรเราไม่ใช่คนคิด
ใช่
เอ๊ะ
อ๋อ
ちょっと何を入れたの？
นางก็ยืนข้างกูไม่ใช่เหรอวะ เคล็ดลับโภชนาบำบัดของเจียวชิว
この覚悟してよね。
<laughs> เยอะดีดี
โดนเหมือนกูเลย <laughs> กูเลยไม่รู้ว่าข้ออื่นเป็นไง
ยัดไปกล้วยด้วยเลยไม่ได้ปาก
辛すぎる。
<laughs>
自業自得だよ。
น่าจะเป็นอันเล็กๆไม่เปิดกล่องอะเห็นเปิดมาทุกอัน
おーい、ちょっと通してくれる？
ลืม
君たち、制服はどうした？減点だ。
มึงเป็นใครวะลูกเดโชอะ
แล้วมึงรู้เปล่าว่ากูเป็นใครฮะ
เออฉันไม่ใส่ใครจะทำไม
この生意気な。
คนที่มันเรียนมาเป็นปัดเท้าเนี่ยมึงจะต้องมีที่สิ่งที่เหมือนกันใช่ไหม
折り紙掲示板でこの人たちのことを読んだことがあります。
ใช่ไหม
มึงแม่งตกข่าวสารกันหมดเลยไอ้เหี้ย
確か大学を見学しに来た。
先ほどのは冗談です。どうぞここをお通りください。
แล้วก็เปลี่ยนไวเหมือนกันด้วย
いや、それどころか、どこへでも行きたいところに行ってくださいませ。
<laughs> นั่งเล่นที่หอฉันไปเดี๋ยวไปที่บ้านฉันก็ได้ไปทำไมวะไอ้เหี้ย
なんなら私の寮の部屋、いや、実家にご招待いたしましょう。
ไม่ไปโว้ย
先ほど校則違反の学生と口にしていたが。
はあ、それは学内にいる不審者のことだ。
เช่นคนที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
珍しい身なりをしていて光るマフラーを巻いている。
それってあそこにいる子のことかな。
ได้ยืนแบบยืนเชิดสวยๆคำหยาบสไตล์สถาบันเหี้ยวะ
そいつがその学生だ。
我らの安息の時間は
เวลามึงเรียนอยู่มึงด่าว่าอะไรอะ
もう終わりのようだ。
ไอ้เชี่ย
そのようだな、両蘭
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
つまりこいつも演劇部員なのか。
ううん、彼女はここの学生じゃないみたいよ。
แต่เธอตีบทแตกไม่
あの徹底的なまでの没入っぷり、
นางไม่ได้ตีบทไอ้เหี้ย
すごい演者さんに違いないわ。もしかしてあんたの知り合い？
มึง หวังว่าจะไม่รู้จัก
だが今後は校則に違反しないように。
โอเคคนสุดที่พูดนี่คือปล่อยไป
โอเคเห็นแก่5%ในดาวทั้งหมดกูจะปล่อยมันไปไอ้เหี้ย
どうもルリ忍者さん。そして
ประกายแก้วนั่นนี่จันทนามังกรธนาวะ
彼女すごく真剣みたいだけど、
ทีนี้ชื่อนางก็จะกลายเป็นอากางสีแดง
こういう人ってなんて言うんだっけ？中二病？
เบียว <laughs> จูนี่เบียว
容姿が崩壊する音さえも捉えられる。
เสียงโปรตอนดับศูนย์
お主らが拙者の前で聞こえるよ うに話しているだけだ。盗み聞きなどしてない。
What the fuck มึงฟังเสียงโปรตอนดับศูนย์ได้เลยเหรอ
お前が俺たちの仲間だというのなら、
มึงโหดใช่ไหม
正体を明かして。
常に甘美な言葉を話す人魚。
จือดันนิมบ
วิชานินจาปืนกระสุนนี้
นินจากระสุนปืน
シルバーガンシュラさん。
อสุราปืนกระสุน เหมือนฉันจะรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร
ブートヒルのことか。
อืมใช่
うむ。
อ่านี่คือโรคเรื่องราวนินจาที่บันทึกไว้ในคัมภีร์นินจา ใช่ใช่ใช่
聞かなかったことにしてくれ。
คิดว่าจะ
厄介なことになってきたな。
เย้ ไอ้แค่ไม่ได้ว่าจะได้เป็นบุญอยู่ แม่งูเอ๋ย
แม่งเลย
<laughs> แม่งูเอ๋ย
最後にもう一度言うが、お前には物の美醜もわからないのか。
What วางอนุสาวรีย์บานาน่าคีสาว
この場所がドリームリーフの象徴になる。
หน่ากูไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ยอย่า
そうすれば俺たちは
あんた、人の話が通じねえみてえだな。ホーリーベイビー。銃声じゃねえと聞こえねえってか。
<laughs>
ที่มาเนี่ยบูคิวทำไมบอกชอบเอาปืนคุยอะ
結構だ。すまない。
กับคนที่เคยผ่านการตายมาแล้วทั้งนั้น
俺たちにとって銃声は刺激が強すぎる。
มาถึงโดนไอ้น้องนิดแทงอะนะ
ホーリーバナナ。すぐに俺が教えてやる。
เออ
โหดีบานาน่า
おい待て。
เอ๊ะ
今のは何だ？バナナ？は？
<laughs>
なんで俺がバナナってんだ？
บักบานาน่า งง
パッと思い出せなかっただけなんです。
มีข้อด้วยเหรอ
20条
เดินขับไหม
20。
มึงเรียกแฟนคลับอ่ะกูเรียกนาทีไอ้เหี้ย
皆さんにこの世界をはっきりと理解し。
いいか。
โอ้ยเหี้ยปืนคุยจริงด้วยไอ้สัตว์
一度しか言わねえから耳をかっぽじってよく聞け。
ขู่กันโชคไอ้เหี้ย
俺はバナナを死ぬほど愛してる。ことをややこしくしねえよう気をつけろよ。
จะชอบบานาน่าสุดใจ
銃はやめてくれ。バナーネモンキー愛好家たるもの、
มัน ฉัน ชอบบานาน่า
暴力はいけない。
ไม่งั้นมึงกินไอ้นี่
イベントに参加したいんだろ。この中から答えたい質問を選んでくれ。
อันนี้คือสิทธิ์คนถือปืนใช่ไหมคุณอยากตอบข้อไหนก่อนนะฮะ ประโยคยอดฮิตอะ
バナナが。なんだこりゃ。
まったく何も知らないじゃないか。
あんまり派手にはできね
What?
え。いいだろう。あんたらのルールに従うぜ。
ทำมาด้วย
たかが質問に答えるだけだろ。
business ตัวเองก็คงใช้ปืนเข้ามาแล้วสินะ
<laughs> คุยได้ตะกั่วไอ้เหี้ยขู่กันโชคทุกคนไม่เว้นไม่เป็นคนธรรมดา
このおじさんはいい人だから。
เออกูไม่คิดว่าบูธฮิลกับโรบินแม่งจะมาเจออยู่มาคุยกันไหม
私はこの人とお話しすることがあるから、
จะมาอยู่ในสีเดียวกันนะ
เออ
別のところで遊んできてくれる？
คือซีนเดียวกันอาจจะมีแต่อาจจะผ่านคนกลางไง ไม่นึกว่าแบบจะมานั่งอยู่กันสองคน
あ？王子さん？
レンジャーさんの方が良かったかしら。
คุณหนูกับคุณถอยไอ้เหี้ย
ブートヒルさん、最善の選択ではないかもしれないわ。
เออบูธฮิลรู้ไว้มากไอ้เหี้ยโรบินรังเกียจมึงไอ้สัตว์
なんでそう思う？
<laughs> ขยายความ
これから人目を引かずに行動するのなら、
ภาพรักฉันจะต้องเสียแน่ๆเลยไม่ใช่
私の存在は足手まといになってしまうもの。
ภาพลักษณ์การเป็นไอดอลจะต้องเสียแน่นอน
それに、余計にその場には居合わせない方がいいと思ったのよ。
อีกอย่างนะคุณจะใช้วิธีพิเศษนะ <laughs> ไปถึงยิงหัวนะ ฮะ
ちょ、ママ
เออ
ママ。
What?
講義をサボっただけでこれはやりすぎじゃない？
<laughs>
และก็ตัด
แล้วกลับเป็นมุมกูอะนะ ปฏิทินปีที่67 61เมืองนินจาสำนักนินจาจอมวุ่น เย้เช่
忍と乱波。
มึงยื่นกระป๋องสีให้เป็นทุนให้เป็นบัตรจบการศึกษาเหรอ
弟子入りして早5年、お主は苦行に耐え、
เหี้ยไว้สัส
試練を乗り越え、心の中に思い描く絵を表現すればいい。
เอา ไปพ่นข้างกำแพงสิมึงก็เป็นนินจาได้นะไอ้สัส
それがお主だけの忍法となるのじゃ。つまり何を描くかはお主自身が決めなければならぬ。
กราฟฟิตี้อะอยู่เนอะ อ่า ถังขยะทั้งลึกลับและน่าหลงใหลอะดิ
バナナ。
เฮ้ย
โดดเข้าแทรก
ไอ้เหี้ยธาตุไฟเขาแทรกอะดิ
茶宿嫁だ。
ใครวะ เออ
นาตาชา
ชาตนา
ชาตาหน้าป่ะ
ชาตนา ไอ้เหี้ยขอบคุณมากชาตนา
感情と材料を共鳴させる。
มีใหม่ที่ตามกระแสน่ะ มันสู้ทางขยะไม่ได้หรอกนะ
ไม่มีอะไรจริงกว่าขยะแล้วเว้ย
ขนาดเรือมึงยังเป็นถังขล้อมเลย
ใช่ไหมเนื้อกูไม่ได้กันหรอกไอ้เหี้ย
อันนี้เข้ารวมกับลิง
แปลก อันนี้เข้ารวมไอ้เหี้ย โหไอ้เหี้ยพอกูแปลกมาอันโคตรใหญ่ไอ้สัส เออได้สติผลงานความคิดก็ปรากฏอยู่บนกำแพง งดงามจริงๆเอาไปส่งบรรณาจารย์กันเถอะ เออบรรณาจารย์นี่จะสู้งานกูได้เปล่า
なんだこれは。ゴミ箱しかないじゃないか。猿はどこに行った。猿は。こんなのは0点だ。
ไอ้เหี้ยมันเริ่มโกรธอ่ะดิไอ้สัตว์ การยืนหยัดของคุณนำมาซึ่งราคาเจ็บปวด
とひのうほいのみきにさくさわるスシャンクは
<laughs> จ้า
としたた男たるもくぬらつわいせしのこのみごよか。
แม่งแก๊สไหนกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้นั่นนั่นนั่น
ลุงไปไหนเนี่ย
โอ้ฟัก
この雰囲気、本当にマーケティングの講義なのか。
What the fuck
เอาไปคุยเถอะ
バナシ、
หืมบานาชิ
彼らは本当に自ら猿になったのですか？
เรียบร้อย
もちろんですよ、福君。
เดาได้ไม่ยากไอ้เหี้ย
เอาละ
何のためにここで頑張っていたんだ。
รีเจ็คฮิวเมนตี้
มีคำมังเก้ No more human
もう無理だ。
悪魔は宝で計略隠す。虚無の地獄を浄土に見せる。
โอ้เหี้ย
稲取いざない網かかり。
อะไรวะ
เหี้ย
虚偽は善意で欲望を隠す。
แม่งยาวแบบโหยไอ้เหี้ย
騙された人党を否定するつもりはないが、卑劣な計略を仕掛けた
แลบอยู่
คุยไม่รู้เรื่องนะเนี่ยคุยกับนางเนี่ยไอ้สัตว์
悪党は見逃すわけにいかない。
バナ。
เรียบร้อย
What the fuck
มังคี
แล้วเสียงมันคือแบบอะไรนะ
เบอร์เนอร์ เบอร์เนอร์เนอ
ご明察。お猿忍者さんはお猿忍者さんなのだ。
ด็อกเตอร์พริมิทีฟ ชอบกินกล้วย
ใช่แล้วล่ะนินจาชั่วร้ายก็คือนินจาชั่วร้ายอะ นางแม่งแปลเป็นแปรเหี้ยหมายถึงแปลเหมือนเดิมนะ
ปวดหัวไว้เฮีย จะหว่านแหจับปลาต้องสู้กันจนปลาตายไม่ก็แหค่ะ
お猿忍者さんは姿を現していない。敵もこちらも
ฮะ
身を潜めている状態だ。
อันนี้ไม่ใช่ปะมึง
木を蹴りつけて猿を落とすことになるのは
มึงจะหว่านแหทำไมอ่ะ
ใช่
良くないだろう。
ทั้งนั้นอ่ะ
อย่าหลงในคำพูดนางดิเอาแค่มีนของนางพอเลยเว้ย
拙者はすぐにシルバーガンシュラさんに禁断の地を。
調査するよう
นายแค่บอกว่าถ้าจะทำก็ทำให้สุดเอาแค่นั้นเลย <laughs> อย่าไปคิดกับคำพูดไม่งั้นมันจะแตก
กูต้องการพจนานุกรมรับไป
แต่บนน่าจะดูธรรมดาสุดอะ <laughs> จากใจกูนะ
โยโย่ AKA プレッシャー大魔王
ไอ้เหี้ย
捨てる学生
เอาลวดสุดแล้วไป
陥る憂い残した傷は一生存在
เป่าสากไอ้เหี้ย
これぞ波動の忍びマントラ。
หยาบช้าชั่วร้าย
เราหยาบดูก็ได้นะ
この野郎調子に乗るな。
โอ้ยเหี้ย
おお、大嵐の神よ。
ช่างมัน
ดาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะไม่จังหวัด
の悪辣呪詛よりも恐ろしい。賢者の上限をもたらした。
ババナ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 
แล้วมันจะเน้นคำตรงนั้นมันกูก็ไม่เข้าใจความหมาย
よ
อันบนมันธรรมดาไอ้เหี้ย
根性眼鏡なかなか上等それでも
ขยะที่ดึงดังจะเป็นแค่ขยะไอ้เหี้ย
私の実力あんたの
ด่าแรงอยู่นะถ้าเป็นแล้ว
ひざまずかねばその身を粉砕。
なんと凶悪で残忍。
จะทำยังมันเด็ด
半分指令の域に達している。
เหี้ยขนาดนั้นเลยวะไอ้สัส
不合格。演者を変える必要があるわ。
撮影中止？いやいや、
ไอ้นี่มันสนุกอยู่ไอ้สัส
ない。
คนที่สนุกอยู่ เออ
またこれまるで夢の中にいるみたいな。
น่าใครมันส่งลิงเข้าหัวกูวะไอ้เหี้ย
大丈夫バナバナ。
น่าจะเป็นเป้าหมายจริงๆของ
บันนะ
พวกนี้แหละ
ไอ้เหี้ยไม่ตั้งเถอะ
แต่ว่านะ
แต่ว่าเขายังมีแรปเปอร์
やはり
พุ่งมาทำไม
拙者が皆を目覚めさせよう。両乱空手正気弾幕ハンドソード連撃式。
วะนี่เดี๋ยวสองรอบนะ
รอบสองของวัน
เออ
望むところだ。
เอาละถึงเวลาจอแตก
わかった。
ถึงเวลากดวีไอ้เหี้ย
ถึงตอนที่ฉันเดียวที่สุดแล้ว
เป็นตอนที่ฉันชอบแสดงที่สุดแล้ว
ก็คนที่มันบัฟให้กูมัน
関係
รับไม่ได้ดิ
謀略天中命中
ออกมานางแม่งยังไม่หยุดไอ้เหี้ย
幕府の災禍を払い宴は昔の姿に戻る。
พอแล้วไอ้เหี้ย
さあ。
เออ
กูเดานะ อันนั้นน่ะน่าจะเป็นอาจารย์ที่เรียบร้อยกันแล้วทุกคน ถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับอันนี้นะไม่นายไม่ได้เปิดหรอก
親愛なる学生諸君、予約
กูเกลียดกล่องที่มันวางมันไม่ให้กูเปิดไอ้เหี้ย
君たちを
お猿屋が天下の民を苦しめるのはただ邪推がのさばる邪悪な帝国を作りたいからなのか。
ขบวนอสูรพระทุรติ
君の言葉は本当にわかりにく
ใช่ใช่ใช่ไหมกูเห็นด้วยเว้ย
い。もしかして私を罵っているのか？
กูเข้าใจไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
バナナの繁殖方法を知っているかね？
มึงนึกภาพตอนปลูกกล้วยดิมึงเอาอะไรไปปลูก
ก็เอาหัวปีไปปลูกไง
ไม่ใช่เอากล้วย
เอากล้วยไปปลูกไอ้เหี้ย ใช้คาถาไม้กำเนิดวิชากล้วย
โดนด่าได้ไอ้เหี้ย
ひどい忍術だな。
ไม่ได้ยันจะได้เยอะจริงอะ
市場に出回っているバナナは、
ทุกคนไม่ต่างเมินกูทิ้งไอ้เหี้ย
ほとんどが食感を良くするために栄養生殖されたものだ。
さっき通り過ぎた猿は数年前までは船乗りをしていて、
มึงสังเกตอะไรวะ
いつも自分で作った酒を飲んでいた。
What ทำไมวะ
遠くで他の猿と果物の取り合いをしている
นางไม่เบียว
เออว่ะนางไม่
のは、
ลองไปอ่านสอง
พูดจริง
かつていた星で
สามประโยคก่อนหน้านี้ดิ
一番の知恵者だった。
ปกตินางจะแทนคนหรือตัวเป็นนินจาแต่ตอนนี้ไม่
彼は人間が空を飛ぶ方法を知っていたのだ。しかし、これからは猿として生きるしかない。
ไม่บัญชาวานอนละ
ไม่เป็นชาววันดอนไอ้เหี้ย
気のせいか？君、
ไอ้เหี้ยโดนทางไอ้สัส
普通に喋れるようになったようだな。まだその道理が理解できないのかね？
แต่ก่อนอื่นถ้าย้อนวิวัฒนาการ
博士の失敗作か？
เราสองคนหลังไม่น่าใช่ลิง ถ้าเกิดเป็นมังกร
ไอ้เหี้ยกูได้เรียนวันเดียวเอง เอาว่ะ โอ้โหเหี้ยโอ้โห เออ What
素晴らしい。実に素晴らしい。これほどの映画、終わらせるのはもったいない。演者の諸君、次のシーン、移ろうではないか。
นี่คือพลังมึงสินะ ไอ้เหี้ยมุมเมื่อกี้แม่งใช้ได้ใช้ได้
何をしている、メモキーパー。
เอะ มึงเป็น Rainbow Keeper
親愛なるプロデューサー。
เออเอาว่ะ